สวัสดี วันนี้เราจะมาแนะนำเกมเก่าในตำนาน นั่นก็คือ Feeding Frenzy ซึ่งเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยเคยเล่นแน่นอนเกมนี้ แล้วก็จากที่ขุดคุยในโน้ตบุ๊ก เพราะว่ามีเกมนี้อยู่ ก็เลยแบบอยากจะเอามารีวิว อาจจะแบบอยากให้ทุกคนกลับมาเล่น โอเค ซึ่งมีทั้งหมดสองภาค วันนี้ขอเล่นภาคแรกก่อนละกัน ซึ่งเราจะต้องรับบทเป็นตัวปลานั่นเอง เป็นปลาเล็กปลาน้อย แล้วก็กินปลาตัวใหญ่ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีของวิเศษช่วยเรามากมาย ซึ่งใครหลายคนอ่ะ คงรู้แล้วว่าเกมเนี้ยเล่นอย่างไร ก็คือเล่นไม่ยาก เนี่ยก็คือเลื่อน เหมือนจะแบบ ก็คือเลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆ กินปลาตัวเล็กๆไปเรื่อยๆ ซึ่งอย่าให้ถูกตัวใหญ่กินนั่นเอง Feeding Frenzy กินไปเรื่อยๆ ฉันจะกินทุกอย่างเลย เขาก็จะกำหนดไว้ว่าต้องกินถึงไหนถึงจะได้กินระดับต่อไป นี่ก็กิน กิน แล้วก็กิน อุ๊ย เกือบโดนแน่ เกือบโดนกินแล้ว ทำไมเมาส์ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเลื่อน โอเค เราก็กินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ นี่แหละ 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 ทีนี้เราก็กินตัวใหญ่ได้แล้ว แล้วก็เรื่องตลกของเกมเนี้ย พอตัวเราเริ่มใหญ่ปุ๊บ ไอตัวใหญ่ๆอ่ะ ก็เริ่มกินยากมาก เอ้ย ก็หายาก หากินยากมาก perfect โอเค โอ้โห เรากินตัวใหญ่ไปแค่สี่ตัวเอง โอเค เราไปกันที่ด่านต่อไป ด่านนี้ก็เขาจะจับเวลาให้เรากินปลาตัวเล็กเนี่ย อย่างน้อยให้ได้ เอ้ย ให้ครบ สามสิบแปดตัวนั่นเอง ซึ่งจะมีตัวช่วยให้เรานั่นก็คือเวลา ซึ่งเวลาจะเพิ่มประมาณสาม สามวิ แต่คือตอนนี้ไม่มี ไม่มีขึ้นมาให้เรากินเลย น่าจะมีในด่านต่อๆไป โอเค Stage clear โอเค มาต่อกันที่ด่านนี้ ซึ่งเป็นเกมแรกๆเลยที่เล่นแล้วรู้สึกว่าภาพ ภาพสวย แล้วก็เล่นง่าย หัวไม่ร้อน หัวไม่ร้อนแน่นอน เป็นเกมที่เล่นได้ทั้ง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แน่นอนเกมเนี้ย บอกเลย นี่ นี่ กิน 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 อุ๊ย ตัวใหญ่มาเราก็ต้องหนี ก็เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเกมจะจบเลย โอเค อุ๊ย โดนกินอ่ะ ซึ่งถ้าเรากินไปเรื่อยๆเนี่ย
Feeding Frenzy.
ก็จะทำให้เราได้ชีวิตเพิ่มขึ้นด้วย
Feeding Frenzy.
โอเค ซึ่งในแต่ละด่านก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไป ซึ่งเชื่อว่าใครหลายคนสมัยเนี้ยอาจจะไม่รู้จักเกมนี้แล้วด้วยซ้ำ เพราะแต่ก่อนจำได้ว่าในชั่วโมงคาบคอมนี่คือแบบ
Double frenzy.
ชอบเล่น <chuckles> ชอบเล่นมาก แม้กระทั่งกลับมาบ้านยังต้องเล่นเลย เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่ ไม่ค่อยมี อ่า เกมออนไลน์สักเท่าไหร่ แล้วก็คอมสมัยก่อนราคาก็ไม่ได้แบบถูกขนาดนี้ ซึ่งถ้าเราเล่นไม่ตายเลย ก็จะมีนางเงือกออกมาให้ดาวเรานั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดนะ <chuckles> บอกเลยว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ความวิเศษของไข่มุกเนี่ย ถ้าเรากินไข่มุก ก็จะทำให้เรา อุ๊ย อุ๊ย ก็จะทำให้เราสามารถกินปลาตัวใหญ่ได้เร็วขึ้น ช่วย ช่วยให้เราเร็วขึ้น แต่เราก็ต้องโฉบไปโฉบมาเพื่อไม่ให้โดนไข่มุกกินนั่นเอง
Double frenzy.
ไข่มุกเห็นเล็กๆอย่างเงี้ย ปลาตัวใหญ่นางก็งับได้น่ะ นี่คือความพิเศษของนาง คือในความเป็นจริงก็อยากให้เกมเนี้ยบอกชื่อปลาแต่ละตัวด้วยว่า เออ ปลาตัวนี้คือปลาอะไร อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้มีความรู้ด้วย อุ๊ย แกโผล่มาจากไหนอะ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเล่นกากจัง <chuckles> เล่นกากมากอะ หรือว่าเป็นเพราะเมาส์ก็ไม่รู้อะ อู้ ไข่มุกดำ โอ้ย แย่งฉันกิน ไข่ ถ้ากินไข่มุกดำปุ๊บ เราก็จะได้กินปลาถัดไปเลยทันที นี่คือความพิเศษของไข่มุกนะคะ แต่ความพิเศษของมัน คือมันสามารถทำให้เราตายได้ โอเค Stage clear ซึ่งถ้าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วย เพราะนี่เป็นคลิปแรก โอเคนะคะ ด่านต่อมา ซึ่งต่อต่อไปเนี่ยปลามันจะมากันเป็นกลุ่มๆเป็นก้อน แล้วถ้าเรากินครบหมดทุกตัวเนี่ย เราจะได้ยินเหมือนเสียงเลอ เหมือนเสียงเลออะ เหมือนเสียงปลาเลออะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 จะกินให้ดู นี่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 อุ้ยอุ้ยไม่ทัน เห็นไหม ได้ยินเหมือนที่ได้ยินไหม คือจะได้ยินเสียงเหมือนปลาเลออะ เออ <laughs> เสียงเลอแบบน่ากลัวมากอะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พยายามไม่ให้ปลาตัวใหญ่กินเรานั่นเอง เราก็กินปลาตัวเล็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อุ้ยเหลือชีวิตเดียวแล้วอะ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเล่นกากจังเลยอะ โอเค ต่อไปกินปลาสีเหลืองได้แล้ว โอเค กินไปเรื่อยๆ ไม่รู้สิ อุ้ย เกือบไปแล้วค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ไง ในที่สุดก็กินปลาตัวใหญ่ได้แล้ว นี่ ฉันจะกินทุกอย่าง ที่ขวางหน้า อะไรที่ฉันกินได้ฉันก็กิน นี่แน่ สเตทเคลียร์ เรามาต่อกันที่ด่านต่อไป คำเตือน เราจะต้องระวังปลาตัวใหญ่ตัวนี้ ซึ่งจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แล้วแต่การโผล่ของนางเนี่ย จะมีสัญลักษณ์เตือนแบบเมื่อสักครู่นี้ ความยากง่ายของนี้เห็นไหม แล้วก็จะกินทุกอย่าง ที่ขวางหน้านาง ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมีอุปสรรคไปเรื่อยๆ อุ๊ย โอเค โอ๊ย มองไม่เห็น รู้สึกว่าตัวเองเล่นกากมาก เสียใจมาก ใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่ายมาก โอเค เดี๋ยวจะพยายามเล่นแบบ มีสมาธิ จะใช้ จะใช้สมาธิอย่าง อย่างมากในการเล่น จะไม่เล่นส่งๆแล้ว คือเหมือนเราไปอยู่ตรงไหนมันก็จะปร- ปรากฏอยู่ตรงนั้นเลย เห็นไหม นี่กินกินแล้วก็กิน นี่มานี่ปลาแดง ปลาแดงมานี่มานี่มานี่ เสียงเคี้ยวนี่คือแบบ อื้อหือ เคี้ยวเสียงดังมาก อ่ะกินสิกินสิ ทำเอิดนะคะ โอเค ตอนนี้เราต้องระวังเจ้าแมงกะพรุน เพราะถ้าเราไปโดนมันเนี่ย อาจจะทำให้เรามึนได้
Feeding frenzy.
แบบนี้ไง เนี่ยจะทำให้เราสตัน อาจจะทำให้เราโดนกินได้ในที่สุด
Feeding
ก็พอยิ่งเล่นไปก็ อุ้ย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 เจอเจอ โอ๊ย เอาใหม่ เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นปลาสีฟ้า ความพิเศษของมัน แต่นางจะวิ่งเร็วหน่อยนิดนึง คือถ้าเรากินปุ๊บ
Feeding frenzy.
เราก็จะสามารถกินปลาขนาดต่อไปได้ทันที
Double
นี่ก็คือความยากง่ายของเกม ซึ่งพอผ่านไปเรื่อยๆ ความยากง่ายก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ อุ้ย ทำไมตายบ่อยจังเลย โอเค โอเค เหลืออีกประมาณสองด่านนะคะ
Feeding frenzy.
ที่เราจะผ่านด่านแรกไปได้
Feeding frenzy.
บางทีก็รู้สึกว่านานเหมือนกันนะ กว่าจะได้กินปลาขนาดถัดไปเนี่ย
Double frenzy.
เหมือนมัน
Double frenzy.
แรนดอมให้น้อยอะ
Double frenzy.
แล้วคือปลาแต่ละตัวคือแบบจะไปทางไหนก็ได้ หรือ คือว่ายแบบไม่มีทิศไม่มีทางอะ โอ้โห มึนมึน นี่ไง คือพอเราได้กินปลาตัวขนาดถัดไปปุ๊บ ปลาขนาดสุดท้ายอ่ะจะหายากมาก ซึ่งไม่ค่อยโผล่มาเลยทีเดียว คือขี้โกงมากอ่ะ ไม่เหมือนตอนที่พอเราตัวเล็กใช่ไหม ก็จะมีเยอะมาก แล้วก็ทำให้เราตายได้ง่ายมาก
Double frenzy.
โอเค Stage clear โอเค ถ้าเราได้ one up ใช่ไหม ก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตเพิ่ม ได้ชีวิตเพิ่มนั่นเอง นี่เราก็เก็บ โอ๊ย เก็บดาว ให้ครบ สี่สิบดวง โอ้ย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 คูณสองคูณสอง โบนัสคูณสอง คูณสองก็จะทำให้เราได้สกอร์เพิ่มขึ้น จากปกติหกสิบฉะนั้นก็จะเป็น
Feeding frenzy.
ร้อยยี่สิบนั่นเอง อยู่ไหนหมดเนี่ย โอ้ย ได้หนึ่งชีวิตแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึนมึนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกสองดวง โอ้ย เจ้าแมงกะพรุนเนี่ยนะ Stage clear โอเค เอาไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเค สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะ Feeding Frenzy ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หนูด้วย บ๊ายบาย